สวัสดีทุกคนมาดีกับหมกับเจจีนสาลาคือก้าอยู้อยูนาคือก้าแลรวทุกคนนี่งัวแม่เาไหลงัวไม่เนาะอ่ามือที่จินขัดมันเนาะงัวน่ะไปกินใบมันเนาทุกคนก็คือมือนั่นก็ได้เสียงัวไปหนึ่งตัวเนาทุกคนย้อนว่าไปกินใบมันแล้วก็เขาไหลขึ้นมากินน้ำตอนอ่าตอนประมาณแายโมงเาทุกคนเขาไหลขึ้นมากินน้ำแล้วก็หลังจากนั่นก็ลงแม่ก็ลงไปขัดมันกินกับเมื่อได้ เมื่อขายเล็ก่เนะตอนส่วงแรงๆขัามามีทัวบอกว่างัวตายนะทุกคนณถงไข่นะเนาะแต่งัวบดีโซบรียงเนาตายแบบตายตายเป็นๆเ,เลยนะ่ะคงใจเบื่อมันโบก็เลยห้ลงมาหลัดเอาหว่านมันกินอีกไวยยามันตายนะทุกคนใบมันใบมันสปลังนี่เลยนะ เมื่อนี้จินก็ได้ออกมาหน้านลทุกคนเพราะว่าเอาขอ้าสารมาให้แม่แต่เมื่อนี้จะบริด้เฮ็์หนีงเอาทุกคนจิเจะเมื่อขายเลขคือเกาแม่กาลังมาแม่สบายดีสบายดีเียงัวอยู่คันนะมาจะเลี้ยงงัวเชื่อสิไปนานพัก เทียงว่ะลมหนาวห้อ,องเพลงไงแม่ลมหนาวห้องเพลงไงลมลเมืมม <laughs> ่อเลิไปละไม่นี่จีนกามาน้านนทุกคนคือแบบว,ว่าบรรยากาศตอนี้ลมลมหนาวแหง้งเริ่ม เริ่มลมประมาณสอ่าสามมือเลยนะทุกคนจิ้นจะพาทุกคนไปเบิกนานพักเนาะไปเบิกพักของเฮาว่ะตายหรือยังวั่ได้มาแต่ดุเลยนะจิ้นออกมานะาเอาข้าวสารมาให้แม่แล้วก็เอาน้ำมันมาให้พ่อนนรา ตัดไม้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ค่ะตัดแล้วเนาะทุกคนผัาเราจะเอาไปเห็ดนั่นนะไปเหลือเห็ดเทียงเห็ดเทียงไม้เนี่นะเทียงเขามันปวกกินทุกคนปวกกินแล้วกันอ่ามันมันเชียนะเลยนะมันสิคขู่เลยปวกกิน นี่บนตากมานันแม่คค่ะทุกคนเดี๋ยวจินจะให้เบิ่งบนตากมานันในย่ยานงัวลงมากินนะทุกคนจะให้เบิ่งกองหลังนี่เลยโอ้ยนะได้ชนิช,ดชดได้จะกีีบตอนนี้นะมันโบมี่บนปลูนงอมีอ่าเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า ให้ปลูกเห็ดนานเห็ดน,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 นั่นเห็ดนี่คักแน่นาะเห็ดเป็นคู่คักแน่แต่ว่าหน้าสกจินนะมันบงงามเนาะตอนปีแรก,กๆมาเห็นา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 นดอนะนนงงนันหน้านีา่ทวิตเนาะจินก็ได้ปลูกแล้วละเห็ดเลยเนาะทุกคนมันบงงามเนาะมันเป็นน้ำดินบงงามแล้วก็น้ำถ่วมบวมเนาะมันเป็นแบบมันบบได้เนาะทุกคนรูปปีเนะี่ย เอาเลยบริลูกเลยกันเลยมาปลูกใส่แบบคันหน้าไปสีหางน้ำเต่ไปปลูกในเดิอนถังโ่งงามทุกคนลําน,น้อยนอยเนี่ยทุกคนเบิร์ตนนี่แหละจ้สิไดจะกรีบเนาะเน,น,นาะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปนหล่อสวนสกินมาเบิ่งต้นหมักพิษเอาละไม่ได้มาฮดนะทุกคนเพราะว่า อีกเจ้าหน่อยจินก็นอาจจะอ่าเมื่อขายเลขกลนะทุกคนซื้อเล็กสวยเด้อมักคือมักคือเป็นหมากแล้วอ่าเอาเมาอเอามาอใส่ตมนี่มักเกลนเขาก็เป็นหมากแล้วทุกคนจินจะหายทุกคนเด้อนี่เลยทุกคนเป็นมาเกลนหมากในน้อยแดงๆน้าที่ใส่ตำ เห็นปะอือปมปล่มใดียนะเพราะว่าในมันน่ะเขาเอามาจะเขาไปซื้อจากตลาดมาซื้อเนาะเลเขาเห็นแบบมันงามมันเป็นตะเพงก็เลยเอามาหวานใส่อืองามแล้วเดี๋ยวก็มาเก็บเมื่อใส่ตำไ,ได้แล้วนะทุกคนนี่มะเขือกะนนี่นี่นี่ี่จะให้เป็นมะเขือ นี่เอ,อาเอาไปเนียนไปเนียนกินนี่นะทุกคนนี่ต้นมะเพ็อต้นมะเพ็อกับจันเหงเ่ครับบริโภคเดี๋ยวมืออื่นเราจะมาหดหนะถาวายบริไปใส่กินกะบบ่ขยสบายนะทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสวน ไปเบ่งส่วนต่ามีพักนะทุกคนอันนี้เป็นส่วนหมักเคือหมักเพชรนะที่หอูมาหน้าแบบโบเรียนันไปไหนะทุกคนมือวานี่ก็ขายเลยแต่กบอสบายเนาะเพราะว่าหัวลมออกเจ็บหัวมือวานเนาะกหัวๆแเลยนะกบอดมาก ลง่งหฮ่น้ำไม้กระโปรงแล้วนะก่ามีอยู่เลยน้ำไม้กระโปรงแล้วลนะโปรงหน่อยแล้วเริ่มเริ่มสิบบมีล่เออดอกอันนี้งามๆทคกคน,นี่เอ้ย ดอกเกล้าวนะ่ะนี่ดอกงาเห็นกระเจ้าเอาไปจัดในงานนะดอกเวลาเป็นลายลายดิก็จะเอาไปจัดมงานอืมทุกคนจินพัฒนทุกคนมาเบิ่งอ่าหมากทั่วหมากแตงมือที่จินมาโคตมือนั่นนะมาใครหัวกัน เอ้าเกาะกระเป๋านี่ทุกคนงามแล้วนี่นี่นี่เด็ดใจเลยไปยืนดีแสไม่ยืนอย่นี้อืมพักอานี้เขาก็งามเลยทุกคนนี่นี่เดใจเลย ใกล้เลยทุกคนอาตัวนี้บอกใกล้ละใกล้ทได้ใส่ข้างแล้วนี่นะเดี๋ยวเขาก็จะไปหาตัดงาใหม่ามาเห็ดข้างหมักทัวอันนี้แถวนี้บักทัวแถวนี้บักแตงนะทุกคนเต่งงามาเบิ่งพักเบื่อเลอินหนึ่งนานเบื่อเลอินหนึ่งนาน นี่ผักมีห้องนะ้ำนะทุกคนผักเสริมนะบ้านจีนเอินผักอ่าผักหอมผักหอมร่วมเนอะ่อาว่าในตลาดซื้อในตลาดแต่อันนี้จีนจะเอินผักเสริมนะใบแบบนี้จะแซบนะทุกคนบอกคืนแหงแต่ก็สิมีอีกแบบหนึ่งนะใบกุดกูฎนะมันจะคืนแหงแต่ว่าใส่ลาบแซบนะทุกคนนี่ นี่จะเป็นหอมเปีหอมเปหอออกดอกบและวบดได้หดเลยพักซีกินกับก้อยกุ้งนะกัปะปงเขากะกัปะปงกัะบัวกัะบัวน,นี่พายอยากได้สั่งได้เด้อนนะเดี๋ยวจะินจเจ้ามื่อขายให้ พอได้กินต้นมะเพ็ดบ่ข่อยงามเลยจังมือนีินจะ่ะจะมีสามีนึ่งนะคนกินจะบบได้มาหดเพราะว่าเดดออกแล้วนะ่ะเดี๋ยวมันจะตายหด <c oughs> ง,างามเลยผักอัน,นงามเลยเดี๋ยวมันจะงามกว่านี้อีกนะผักอันนี้มันตัวมันแพ่อันนั้นะนนนจะเป็นผักแพล อันนี้เขาจะปลูกพักใส่ใหม่เนะเพราะว่าเขาลกพักกาดออกแล้วเอาไปคันสพม,มืนนทุกคนคือแ่บแหงพักทุกคนเขาเมื่อก่อนาอาดหวดัวล่ะกินจจเมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อน,นี้กจะบุรีมาเห็ดยังทุกคนกินจะพาทุกคนมาเบิ่งเปิ้นหมักแป้งแล้วกะ ต้นหมักถั่วที่เขามาโหดน,นน้ำนันเนาะตัวนี้กับพอดีจะใส่ใส่ข้างได้แล้วนะทุกคนเขาจะเอาข้างมาใส่เลยอีกประมาณผิดหนึ่งเหมือนอะคือว่ากินกับหูเนาะโอเคนะจินมาเขานี่จินกับเจ้าตเองคอจบคลิปอ um, ําลาพากจากพ่อแม่พี่น้องนะทุกคนคลิปคอสาจินกับคลิปนี้เราจะบกคอีอยังนะทุกคน อาแต่จินกะเห็นนะเห็นอันคอมเมนต์ FC เพิ่นเมนขามานะทุกคนล่ะอยากเห็นพ่อของสาวจินเนะทุกคนจินจะมาบอกทุกคนเลยลมหนาวเองทุกคนจินจะมาบอกทุกคนว่าคนที่ถามหาพ่อของ สาวจินเองนะทุกคนก็คือพ่อของสาวจินนะบอกสบายนะทุกคนเป็นเต้เดนิดนๆเลยนะวา่างไายๆคือพ่อนะสุขภาพโอเคแห้งแบบมาโดนแล้วนะทุกคนแบบเป็นคนโจยพร้อมแหงแหงเนาะเวลาจินอัดคิพพปพ่อก็จะบคอยเขาบันไดนะพอ่อว่าออ้คนเนาะอ่าพอ่อพ่อของสาวจินนะว่าไงไงก็ป่วยตลอดนะทุกคนก็คือแบบ บบได้แบบว่าจะเป็นคนที่แข็งแห้งนะทุกคนกับผมเอียงกะม,มีแล้วนะทุกคนพอกินเต่บบกับไปกวดไปหาหมอดูอยู่นะทุกคนเจบางเท่ากักบโบได้ไปนะทุกคนพอจินจะบบได้ขอยออกคลิปนำจินไปนไหนนะเวลาออกก็ออกง่ายห,หนึ่งจะมีอยูนะบางคลิปพอจินกะได้ข่าคลิปนำยู่เตะ จะขอหน่อยห,หนึ่งแล้วอายนะทุกคุลกาโบเดบังคับพื้นเนาะเป็นวิญยาณออกค่ะกินกาโบเดไทยแต่ใครจะเห็นก็คือยอ้อนหลังไปเบิ่งคลิปเก่าได้นะทุกคนก็จะพอมีอยู่อ่าเห็นอยู่เสี้ยวนึงเนาะจะห่อจินจะ,ะสุดโซมเฮงนะทุกคนจอยพร้อมตะกี้พอจินเป็นคนแบบสูงแบบดีเแบบนะเป็นคนแบบอ่ากะ ือส่วนแข็งแห้งนะทุกคนแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนไปไลา์นะทุกคนโอเคเนาะมาฮอนี่กันชาวจินก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงตอ่นี้เด้อนะอยังไงก็ขอขอบใจทุกการติดตามและหับชมติต้นจนจบเนาะขอให้สุขภาพแข็งแหงทุกท่านเด้อที่เข้ามาหาฟังหับชมคลิปของเจิินซาลาวเนาะท้ายนี้จินก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันในคลิปหน้านะทุกคนเว้อ